จักสิว่าจั่งใด อธิบาย คือไม่ได้ทำให้น่ากลัวขนาดนั้น คือเขาก็ฮู้ว่าเขามีเด็กน้อย มีอันนี้
ใช่ เรารู้อยู่
ใช่
ชีวิต อ่ะ เอาเขาลงมา เฮาไปสู่กันกินก่อน
อันย่านผมกับว่าไม่คือกัน
<laughs> นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าตอนกลางเว็นนี่มันเป็นแบบใด กลางคืนกับกลางวันเนี่ยมันต่างกันเช่นไรนะ ใครยังไม่เข้ากลุ่ม FC จ๋า ใครที่ยังไม่เข้าบัตร ซื้อบัตรเข้ากลุ่มแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ นี่ ตอนนี้เลย น้องนิกกี้กำลังประกอบกล้องอยู่
เราจะไม่ให้คนเข้าไปในบ้าน เราจะมีแต่กล้อง
กล้องที่จะเดินใช่ไหม เอ้ย <laughs> กล้องเดิน มา นี่รถ เอาแจกกันเขาใจเดียว เดี๋ยวคือกินไว้แท้ ฉันอุตส่าห์ไปซื้อมานี่ เออ ซื้อมาแล้วนี่ ไม่เป็นไร กินได้อีก กินได้เลย พี่เดี๋ยวมาเอาด้วย นี่ตอนนี้ก็คือประกอบนะครับพี่น้อง คือทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ ต้องได้เห็นเด็กๆ ต้องได้เห็นว่า เออ มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องห่วงนะ <coughs> พี่เดียวพามันสำรวจรอบบ้านได้เร็ว ว่ากลางเว็นมันเป็นตาย้านบ่ เพิ่นคือพากันย้านแค่แง่เท่านี้
แม่อธิบายเพิ่นตั้งที่เดียวว่า
เออ
เขาเรียกว่ามันสิเด็กน้อยซอก
โอ้ย
เราไม่ได้
การแสดง
เราไม่ได้เอาถึง
โอ้ย ใครจะไปกล้าไปขยี้ปานนั้นเนาะ
แบบ
เดี๋ยวไปเบิ่งกลางเว็น เดี๋ยวเด้อ อ่ะ พี่เดียวว่ามา
อธิบายตามหลักความเป็นจริงเนาะ บ้านเราก็
ครับ
มันเป็นเพื่อความบันเทิงอยู่แล้ว
ใช่
หนึ่ง เพื่อความบันเทิงอยู่แล้ว เราไม่ได้เอาจน
ให้กล้าเกินยังไปขยี้ก็บ่เป็นแบบนั้น
บ่ได้ปานนั้น เราไม่ได้เอาความรู้สึกที่แบบ มันไม่ดีหรือมันเลวร้ายอะไรขนาดนั้น เพื่อที่จะมาแบบบอแมนขนาดนั้น อันเนี้ยเพื่อความบันเทิง อันนี้ก็คือถามว่าบ้านมีจริงไหม บ้านมีจริง
มีจริง
ตำนานมีจริงไหม มีจริง เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าบ้านทุกหลังหรือสถานที่ทุกสถานที่เขาบ่เคย
มี
บางประวัติเราอาจจะไม่เคยสืบรู้ก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
ใช่
อันนี้เราก็เลยเฮากับฮู้ส่ำฮู้
แม่น
ว่าประวัติมีบ่มี
อ่าฮะ
แต่เราอยู่ในพาร์ทของเรา อย่างที่เราบอกเมื่อวานเนาะว่า เรื่องความปลอดภัย อ่ะ คำว่าเบิ่งความปลอดภัย ถ้ากลางนั่นก็ไม่แต่ย่าน
กลางวันมันไม่ได้น่ากลัวเลยเห็นไหม เมื่อคืนตรงที่เราน่ากลัวอยู่ตรงนี้เข้ามามันก็น่ากลัวใช่ป่ะ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร
คือมันเป็นกระดานเนาะ
เนี่ย เป็นปาเก้อย่างดีเลย ตรงไหนที่มันเป็นหลุมนี่ก็ผมก็ยิงไม้
ซ่อมแซมนะ
ซ่อมไม้กับตาบไม้ละคุณ
ซ่อมแซม
เพิ่นก็ยิงให้ใหม่แล้ว
ส่วนที่เราจะไปเท่านั้นคือทุกซอกมุมของบ้าน เพราะมันมาเขาสิสกปรกหลายเขาก็บ่ได้ไป
ใช่
หรืออย่างที่มันเป็นของ ที่เราไม่ควรจะไปแตะไปต้อง เราก็ไม่ไปแตะต้อง
ก็ให้เขาอยู่ของเขาไป
เรามีขอบเขต ทำแบบมีขอบเขต บอกว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิง วงเล็บในแบบฉบับของโตเกียวมิวสิก ก็บอกเลยว่า เออ เราไม่ทำไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ทุกคนจะ ถ้าทุกคนเป็น FC จริงๆเนาะ จากที่เคยดูสเปเชียลของเรามานะ
ใช่พี่เดี่ยว
เดี๋ยวว่ามันจะให้อะไรนะ หมายถึงว่ามันจะไม่ได้ทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่มีคอนเทนต์ไหน ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีแอป ไม่มีสเปเชียลไหนที่ทำร้ายใครนะ
ใช่
เดี๋ยวว่า อ่ะ ดูจากเดอะโฮมที่เราไป ทุกคนฮ้องไห้งืองา
อ่าฮะ
แต่มันก็มีบทสรุปของมัน
ตบท้าย
เล่นกิจกรรม ขำเฮฮาสนุกเฮฮา มันก็มีบทสรุปของมัน อันนี้ก็เหมือนกัน เรามาแบบนี้เป็นบรรยากาศไหม โอเค มันเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็น เราก็ไม่เคยทำนะ เดี๋ยวว่า เขาเรียกว่าทีมงานของเรา ทีมงานโตเกียวเนี่ยก็ไม่เคยทำรูปแบบนี้มาก่อน เราจึงมีความ เขาเรียกว่าไง มีความรอบคอบเป็นพิเศษว่าเราควรจะไปทางที่ไหน รู้ว่าจะมีความคิดเห็นแบบนี้ด้วยว่า
ครับ
ว่าบางคนอาจจะแบบมองไปในมองเป็นเชิงบวก เป็นเชิงความบันเทิงมากกว่า เอาพูดง่ายๆ สิ่งไหนที่เรา เขาเรียกว่าอะไร ที่มันเป็นของที่เราไม่ควรไปแตะไปต้อง หรือเรามีความเอ๊ะในใจว่าสิ่งนี้มันน่าจะอันตราย เราจะไม่ไปใกล้เลย อันนี้คือหลักการของที่เรามาทำที่บ้านหลังนี้ เราไม่ได้ไปลบ ไม่ได้ไปเล่นทุกจุด ไม่ได้ไปไอ้นี่ทุกจุด อันไหนที่ไม่ควรจะไปยุ่งเราก็ไม่ยุ่ง
แล้วก็ปล่อยผ่านไป
ใช่
เนี่ย ไอ้ตรงเมื่อคืนที่ผม
เอาบรรยากาศ
ที่ผมพาไปดูอะ <laughs> เนี่ย ดูนี่ ตอนกลางวันมันไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่
เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม เนี่ย ตอนกลางวัน เมื่อคืนนี่ข่อยก็ย่างเข้ามานี่นะ
แต่อันเนี้ยเราก็จะไม่ให้เด็กเข้า
ไม่ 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 นี่สกปรกเกิน
ใช่ อันนี้เราก็จะ
นะครับ ตรงนี้ไม่ให้เข้าแน่นอน 1,000,000% อยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นช่องน้อยด้วย มันไม่มีใครเข้าไปอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเด็ก เราไม่ได้ปล่อยให้เด็กเข้ามาโดยอัธยาศัยเนาะ เมื่อบ่ได้ปล่อยแล้วแล่นเล่นหัวกันบ่แม่นค่ะ คือจะมีคำสั่งจากบอส จะมี
เท่านั้น
ใช่ ซึ่งเราสำรวจพื้นที่แล้ว เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร แล้วก็บอสสั่งอะไรอยู่ในขอบเขตที่ทีมงานคุยกันแล้ว ว่ามันบ่คุยเลยค่ะ คุยกันหมดแล้วว่า
ตกลงกันแล้ว
ตกลงกันแล้วว่าสิให้เฮ็ดหยัง โอเคหรือไม่โอเค เกินไปหรือไม่เกินไป อันนี้เราวิเคราะห์แล้ว
ใช่
หลายวันด้วย หลายฝ่ายด้วย ขั้นที่หนึ่งคิดสองคนสามคน ขั้นที่สองมาประชุมกันร่วมกันอีก อย่างเสียค่ะ มันมีหลายขั้นตอนกับการที่จะ เพราะอย่างที่เราบอกว่าเรารอบคอบ เราพยายามอัดทุกจุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ชมจนจบ
แม่น จังสิได้ฮู้ว่ามันคือหยัง
อย่าเพิ่งตัดสิน แต่ว่าทำใจกว้างๆ เปิดใจ เดี๋ยวว่าใครที่กลัวผีก็จะเป็นอีกอรรถรสหนึ่งใครไม่กลัวก็อาจจะดูเป็นความบันเทิงเนาะแต่คนที่กลัว รอดูก่อน รอดู สักนิดหนึ่งสัก 10-20 นาทีแรก
อืม
ขอให้เปิดแล้วคุณจะดูไปจนจบ
ใช่จะได้เห็นด้วย
แบบ ถามว่ามันบรรยากาศน่ากลัวไหม น่ากลัวค่ะเพราะ
น่ากลัวจริง
ไม่งั้นเราจะไม่มาถึงตรงนี้ถ้าเรามาเอาบรรยากาศขันเท่า
ใช่
บอกง่ายๆขันเท่าสางบรรยากาศอยู่ออฟฟิศเท่าอ่ะ
มันก็ธรรมดานะ
เด็กน้อยมันก็ไม่อิน
ใช่มันไม่อิน
มันก็ไม่ได้ถึงอรรถรสของมันไม่ได้ถึงความ
ใช่
คำว่าฮาโลวีนคำว่า
ใช่
ความหลอนอะไรเงี้ยมันบ่หอดคันเท่าเห็นเราเขากับเห็นไทยถึงแต่
อืม
อย่างที่เราบอกมันมีกรอบมันมีขอบเขตมันมีสิ่งที่เป็น ถ้าพูด <laughs> มันเป็นจรรยาบรรณอยู่ว่าได้เอาคนมาแบบไปเรื่อยแล้วก็
อืม
ช่างมันไม่ใช่ ทุกกิจกรรมอ่ะมันเกิดจากการวางแผนทั้งนั้นที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวว่าถึง The Home หรือ The Home นี่จะเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงเนาะ ทุกกิจกรรม The Home เกมเตะบอลเกมลุยปลาไหลเกมเด็กที่ตกทุกอย่างว่ามันว่า
อืม
อยากเห็นเลยมีการวางแผนพี่หนุ่มจะเอาเกมอะไรพี่หนุ่มจะต้องทำอะไร
ใช่
ต้องเตรียมสถานที่ยังไงอันนี้เกมนี้ลองเล่นแล้วมันเป็นยังไงมันสิคือบอลหรอมันสิเจ็บบอลมันสินะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่เราผ่านมาว่าแบบ
อืม
บอแมนว่าเขาไหนต้องเห็น
ต้องคำนวณก่อนด้วยซ้ำ
ขี้ตมก็ต้องไปล่องไปเหยียบก่อนดูมันมีต่อมีหนามบอ
เนี่ย ใช่ ย่างกวดเบิ่งบัด
สถานที่ตรงนี้ถ้า ทุกอย่างมันเกิดจากจินตนาการภาพถ้าเราให้เด็กทำแบบนี้
ใช่
หัวสิบอแตกมันบออันนี้สิบอหักมันบอเล่นแท่งไปบอทุกอย่างมันมีขอบเขตของมันอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้ยิ่งจะรอบคอบกว่าเพราะโอเคห้องเหล็กกับความมืดถามว่ามืดไหมมืด
อืม ใช่ ใช่ มืดแน่
ฉะนั้นเราไม่แต่มืดเรามีการระวังและ ทุกๆย่างก้าวเข้ามาในบ้านเนี่ยก็คือแบบสติ
ใช่
บอกว่าเด็กต้อยให้แล่นเลนไปตามนั่นตามนี่แน่นอนค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเป็นเบิ่งรอบนอกว่า
ใช่
ถ้าตอนกลางวันจริงๆเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นยังไง แต่ทีนี้แข็งแรงอีหลีเพราะอู้บ้านเป็นมาทาน
ถ้าพูดอันนี้นะ คันมีโอกาสค่ะมีเงินซื้อมาเปิด
รีโนเวท
ร้านอาหาร
ใช่มารีโนเวทเอาเลยนี่
ทำร้านอาหารทำเป็นบาร์ร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ยน่ามากเพราะแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่เดี๋ยว
เออ อืม รู้มารู้จักละตรงนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไร อยู่มาแต่หน่อยเนาะขอนแก่นน่ะเดี๋ยวอยู่มาแต่หน่อยถ้าผ่านล่าสุดที่เดี๋ยวเห็นคือเป็นร้านเหล้า
จ้า อือฮึ
อันนี้คือล่าสุดที่เห็นนะแต่ว่าอันโครงสร้างมันกะข้างบนมันจะเป็นห้องซอย
อ๋อ ประมาณห้าหกห้องหรือเปล่า ข้างบน
เป็นห้อง จะเป็นห้องซอยๆ เป็นร้าน คือต้นฉบับมันน่าจะเป็นร้านนวดมาก่อน อันนี้สันนิษฐานเนี่ย
ใช่
เพราะว่าข้างเทิงมันเป็นห้อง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  ร้านนวดเหรอ ดึงแขกไปแล้วก็
ถ้าจะเอาจริงๆ เมื่อก่อนมันเขาเรียก น่าจะเป็นโคมเขียวโคมแดงอะไรนั้นหรือเปล่าเนาะ
โบราณมาก่อน ซึ่งห้องข้างบนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ห้องข้างบนก็เป็นซอยซอยซอยแบบนั้น
เนี่ย รอบข้างรอบข้างหลังที่มาขึ้นที่เขายางมาปลาเนี่ยพี่เดียว นี่ตอนกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังมันจะเป็นอู่ใช่ไหม ข้างหลังเป็นอู่ซ่อมรถ
เนี่ย คืออันนี้เราไม่ได้ให้เด็กเข้านะคะ ตรง
มันรก มันรก อันนี้เข้าไม่ได้
ไม่ให้เข้าเลย
แม่น
แต่ถามว่าถ้ามองดูโครงสร้างบ้านโครงอะไรแล้ว อ่ะ จินตนาการไหม เป็นแป้น เอาเก้าอี้มาตั้งเนี่ย
ก็งามครับ ก็สวย
ล่าสุดมันจะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำคือเขาทำรอแล้วนี่
ใช่ มันน่าจะเป็นบาร์ เป็นยางออกมาเป็นเขาห้องน้ำ
เนี่ย
นั่นสินะ
ห้องน้ำยัง